น้องฉันเป็นอะไรคะ
น้องสาวคุณตั้งครรภ์ครับ
ฮะ ท้องเหรอคะ
ครับ อายุครรภ์เพิ่งจะ1 เดือน
น้องเล็กท้องเหรอ น้องเล็กกำลังจะมีลูก ถ้าพี่ภูมิรู้ว่าจะมีลูก เขาจะดีใจขนาดไหนนะ
แล้วถ้าพี่หนึ่งรู้เรื่องนี้ คิดว่าเขาจะดีใจไหม
ทำไมพี่สองห่วงแต่ความรู้สึกของพี่หนึ่ง ทำไมไม่ห่วงความรู้สึกน้องเล็กบ้างเลยอะคะ
พี่ก็ห่วงทั้งคู่นั่นแหละ นี่ก็น้องนั่นก็พี่ ถ้าพี่หนึ่งรู้เรื่องนี้ขึ้นมาจะเป็นยังไง คิดว่าเขาจะอยู่เฉยจะไม่ทำอะไรหรอ
พี่สองคิดว่าพี่หนึ่งจะฆ่าน้องเล็กเหรอคะ
น้องเล็ก อย่าพูดแบบนี้อีกนะ นี่ไม่ใช่เวลามาประชดพี่ มาช่วยกันคิดดีกว่าไหมว่าจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง
จัดการเหรอ นี่พี่สองจะให้น้องเล็กทำแท้งเหรอคะ
ไม่ใช่
ก็พี่บอกว่าพี่จะจัดการนะ ไม่นะคะ น้องเล็ก ไม่เอาลูกออกเด็ดขาด
นี่ พี่ไม่ชั่วพอจะให้น้องตัวเองทำแท้งหรอกนะ พี่อยากให้เรามาช่วยกันคิดว่าควรแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงดี
พี่ไม่ต้องคิดค่ะ แล้วลูกน้องเล็กก็ไม่ใช่ปัญหาของใครด้วย แต่เป็นพยานรัก ระหว่างพี่ภูมิกับน้องเล็ก ในเมื่อนี่เป็นเรื่องในครอบครัวของน้องเล็ก พ่อ แม่ ลูก น้องเล็กจะให้คนที่เป็นพ่อเป็นคนตัดสินใจค่ะ ว่าจะทำยังไง พี่ภูมิรักน้องเล็ก พี่ภูมิก็จะต้องรักลูกด้วย เขาคงไม่ปล่อยให้ใครมาพรากลูกเมียไปจากอกหรอกค่ะ ใช่ไหมลูก
เดินระวังนะคะ ไปค่ะทานอาหารเย็นกัน
น้องเล็กยังไม่หิวเลยค่ะ
แต่ว่านี่มันเย็นแล้วนะคะคุณน้องเล็กแล้วคุณน้องเล็กก็ต้องทานยาบำรุงที่หมอให้มาด้วย รีบทานเถอะค่ะเดี๋ยวหายร้อนแล้วจะไม่อร่อยค่ะ นั่งค่ะ
ถ้าไม่อร่อยนะคอยดู
อร่อยสิคะคุณน้องเล็กพอทำสุดฝีมือเลยรีบทานนะคะเดี๋ยวเย็นแล้วไม่อร่อย พรรออยู่ข้างหลังนะคะ
น้องเล็กเป็นอะไร ทำไมถึงได้ลุกหนีไปแบบนั้น
เออ พรไม่ทราบเหมือนกันค่ะงั้นเดี๋ยวพรขอตัวไปดูคุณน้องเล็กก่อนนะคะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันไปดูเอง
ค่ะ ตายแล้ว ถ้าคุณหนึ่งรู้ว่าคุณน้องเล็กท้องกับคุณ
น้องเล็ก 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 เป็นอะไรอ้วกเหรอ น้องเล็ก ทำไมถามไม่ตอบล่ะ ไม่สบายหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
แต่พี่ได้ยินเสียงอ้วกนะ
พี่หนึ่งอย่ามายุ่งได้ไหมอ่ะก็บอกว่าไม่ได้เป็นไรก็ไม่ได้เป็นไรสิ
ปิดปิดบังบังแบบนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเปิดประตู เปิดประตูนะน้องเล็ก เปิดประตูสิ พี่บอกให้เปิดประตู น้องเล็ก
เดี๋ยวได้ดิ้นตายหรอกถ้ารู้ว่าฉันท้องกับพี่ภูมิ
เปิดประตู ไม่เปิดใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นคืนนี้ก็นอนในนั้นไปเลย พี่จะเอากุญแจมาล็อกห้องให้ตายอยู่ในนั้นแหละ น้องเล็ก เปิดเดี๋ยวนี้นะ ออกมาเดี๋ยวนี้
ออกมาแล้วเนี่ยค่ะพอใจหรือยัง
เดี๋ยว
อะไร
ตัวก็ไม่ร้อนนี่ ทำไมถึงอ้วกล่ะ
ไม่รู้พี่จะถามอะไรนักหนาเลิกจุนจ้านชีวิตคนอื่นได้แล้ว
นี่พี่ถามดีๆนะ ทำไมต้องมาตะคอกใส่พี่ด้วย
เจ็บพี่หนึ่งและนิสัยบงการอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะหายสักทีไปไป
แกกล้าทำกับฉันแบบนี้เลยเหรอ
ตั้งใจซะที่ไหนล่ะก็พี่แสหาเรื่องเจ็บตัวเองอะช่วยไม่ได้
มาด่าว่าฉันแสเหรอ ฉันเป็นพี่แกนะ เดี๋ยว
ไปพี่หนึ่งไปแล้วนะ
หยุดนะฉันบอกให้หยุด
ไป
หยุด นี่กล้าผลักพี่เหรอ กราบขอโทษฉันเดี๋ยวนี้
เผด็จการ อยากได้อะไรก็สั่ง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  ไม่ขอโทษอ่ะ คนอย่างพี่ต้องเจ็บตัวซะบ้าง
น้องเล็ก น้องเล็ก หยุดนะฉันบอกให้หยุด
ไป ไป
หยุด
เอาเจ็บนะพี่หนึ่งไป
กราบขอโทษฉันเดี๋ยวนี้ฉันบอกให้กราบขอโทษฉัน
ถ้าหมากัดอ่ะฉันยอมกราบหมาเดียวสักกราบพี่
แกกล้าเอาฉันไปเปรียบเทียบกับหมาเหรอฉันเป็นพี่แกนะอย่ามาถอยกับฉันแบบนี้
พี่สิถอย ทำตัวเป็นเจ้าชีวิต ชอบมาใช้อำนาจกับน้องแล้วก็ชอบมาแย่งของของน้องไปหน้าด้าน
แกกล้าด่าฉันขนาดนี้เลยเหรอ คลานเหมือนหมาแล้วกราบฉันเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ทำอะไรต่ำๆแบบนั้นหรอก ถ้าพี่อยากทำพี่ก็ทำเองสิ
กราบฉันเดี๋ยวนี้ฉันบอกให้กราบกราบฉันเดี๋ยวนี้ฉันบอกให้กราบ กราบเดี๋ยวนี้
อะไรกันห้ามสิห้ามสิไม่เอายายหนึ่งพอแล้วพอ ไม่เอายายหนึ่งปล่อยอุ้ยตายแล้วอะไรกันเนี่ยฮะจะฆ่ากันให้ตายไปข้างหนึ่งเลยหรือไง
พี่หนึ่งค่ะมาสู่พี่หนึ่งเขาหาเรื่องน้องเล็กอ่ะ
หาเรื่องอะไร ฉันอุตส่าห์เป็นห่วงแกเห็นแกอ้วก ทำไมมาร้ายใส่ฉันแบบนี้ฮะ
ใครกันนะที่ร้ายก่อนจะว่าคนอื่นร้ายพี่ดูตัวเองก่อนนะชอบมาทำตัวเป็นเจ้าชีวิตจุนจ้านกับน้องทุกเรื่องอ่ะ
ใจเย็น
คิดว่าเป็นพี่แล้วจะสามารถข่มเหงกันไปได้ตลอดชีวิตเหรอ ฉันไม่ใช่เด็กในอุ้งตีนพี่แล้วฉันไม่ยอม
นะ
ฟังที่มันพูดสิคะ ตอนที่คุณพ่อตายใครเลี้ยงดูแกมา ฉันนี่ไงอีพี่คนนี้นี่ไง อีน้องอกตัญญู
พี่ก็ล้ำเลิกบุญคุณไม่เลิกอ่ะ พูดอยู่นั่นน่ะฉันน่ะเสียสละตัวเองเพื่อครอบครัวได้ยินจนเอียนหรอก
แล้วแกล่ะทำอะไรบ้าง ได้แต่กินเที่ยวใช้เงินสมบัติคุณพ่อเล่นโซเชียลไปวันๆ
ไม่เอานะยายหนึ่งทำไมด่าน้องขนาดนั้นนี่ก็เหมือนกันนะใจร้อนเหมือนกันเถียงกันไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้นน่ะมีแต่กลด่ากันเอาชนะค้าคานกันไปพักสงบสติอารมณ์ซะก่อนไปนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน น้องเล็กไปกับป้าเถอะลูกไป ไปไปใจเย็นๆ ไอ้ภุมเรศอยู่ไหน
อย่ามาขึ้นไอ้กับผัวหนึ่งนะคะ
เรียกไอ้มันยังน้อยไปยังผัวแกมันต้องเรียกว่าไอ้
ป้าสุเป็นบ้าไปแล้วเหรอคะ ทำไมต้องตามมาด่าคุณภูมิถึงที่นี่ด้วย
นี่ท่าทางแกเนี่ยเป็นคนฉลาดนะยายหนึ่งแต่จริงๆแล้วแกโง่มากแกหลงรักผู้ชายคนนี้ซะจนหูหนวกตาบอดแม้กระทั่งกลิ่นความชั่วของมันที่กำลังโชยกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งอยู่เวลานี้แกก็ไม่เคยรู้สึกเลยว่ามันเป็นกลิ่นของผัวแก
ปากป้าสุนั่นแหละค่ะที่เหม็นเน่า หุบปากแล้วไปอยู่โรงพยาบาลบ้าไป ออกไปจากห้องหนึ่งเดี๋ยวนี้นะ ไปสิ นัสุรีพาป้าสุออกไปเดี๋ยวนี้
ไม่ไป
หนึ่งให้ไปไงออกไปไปออกไปไป
ไป นี่ฉันเป็นป้าแกนะฉันเป็นญาติฉัน
ออกไปสิออกไปไป
ไอ้ภุมเรศ ผัวแกทำน้องเล็กท้องแกรู้ไหม มันเป็นพ่อของเด็กในท้อง มันได้ยายน้องเล็กเป็นเมียอีกคนหนึ่งแกมันโง่ ไม่รู้เรื่องเลยว่าผัวแกทำความชั่วอะไรไว้มั่ง
ไม่จริง ป้าสุใส่ร้ายคุณภูมิ คุณภูมิก็เป็นคนดีคุณภูมิก็รักน้องเล็กเหมือนน้องสาวคนหนึ่ง คุณภูมิก็รักหนึ่งได้ยินไหมคะว่าคุณภูมิก็รักหนึ่งเขาถึงได้แต่งงานกับหนึ่งคุณภูมิก็รักหนึ่ง
โอ้ยมันสร้างเรื่องขึ้นมาหลอกแกให้แกหลงรักมันนะสิแล้วแกก็เชื่อมันทุกอย่าง จริงๆแล้วมันไม่เคยรักแกเลยสักนิดหนึ่งไม่งั้นมันจะไปยุ่งกับยายน้องเล็กทำไม
ไม่จริง พวกแกอิจฉาฉัน พวกแกเห็นฉันแต่งงานแล้วมีความสุขพวกแกอิจฉาฉันพวกแกก็เลยใส่ร้ายคุณภูมิว่าคุณภูมิเป็นพ่อของเด็กในท้องนั่น
มันเรื่องจริงค่ะคุณหนึ่ง และเรื่องนี้คุณสองก็รู้ดี คุณน้องเล็กเป็นคนสารภาพว่าพ่อของเด็กในท้องเนี่ยก็คือคุณภุมเรศ
เห็นไหม เขารู้กันหมด ยกเว้นแก แหกตาตัวเองให้มันสว่างได้แล้วไอ้ผู้ชายคนนี้มันเข้ามาอยู่ในบ้านเราเพื่อที่จะทำลายแกสามคนพี่น้อง มันได้แกเป็นเมีย แล้วมันก็ได้น้องเล็กเป็นเมียอีกคนนึงแล้วมันก็จ้องตาเป็นมันจะเอายายสองเป็นเมียมันอีกคนแต่ยายสองฉลาดเลยมีโอกาสรอดไงไม่เหมือนแกหรอกที่มันแอบไปนอนกับน้องเล็กตั้งกี่ครั้งแล้วแกก็ไม่เคยรู้ เพราะแกคนเดียวที่ผิดตั้งแต่แรกที่เอามันเข้ามาอยู่ในบ้านแล้ว แกปล่อยให้มันมาเสวยสุขอยู่ในบ้าน บ้านใหญ่มันกินอยู่กับแก บ้านเล็กมันก็กินอยู่กับน้องเล็กเหมือนกับมีเมียหลวงเมียน้อยอยู่ในบ้านเดียวกันไงได้ยินไหม
ไม่จริง ไม่จริงเลิกไปไม่จริงไม่จริง
คุณน้าคะคุณน้า
แกอยู่ไหนนางน้องสารเลว แกแย่งผัวฉัน
พี่หนึ่ง ผัวพี่คนเดียวซะที่ไหนล่ะพี่ภูมิก็เป็นผัวน้องเล็กเหมือนกันน่ะ
มันชาติชั่วหาผู้ชายไม่ได้เลยไงถึงมาแย่งผัวพี่แกอ่อยเขาใช่ไหมแกให้ยาเขาใช่ไหมเขาถึงทนไม่ไหวอ่ะ
คนที่อ่อยพี่ภูมิก็คือพี่ต่างหากนั่นแหละแต่กับน้องเล็กอะเราได้กันเพราะความรัก ทุกครั้งที่เราอยู่ด้วยกันเรามีความสุขมากแล้วพอพี่ภูมิรักน้องเล็กน้องเล็กก็เลยท้องขึ้นมา แต่พี่ไม่มีวันจะท้องหรอกเพราะอะไรรู้ปะเพราะพี่ภูมิเขาไม่ได้รักพี่ไง
อีนั่นละคน นี่ แกทรยศหักหลังฉันแกทรยศหักหลังพี่ผ่านตามกันมาพี่ที่เลี้ยงแกเหมือนแม่แท้ๆอีเลว
พี่มันก็เก่งแต่ลำเลิกบุญคุณบ้าอำนาจใครอยู่ด้วยก็เหมือนตกนรกอะ พี่ภูมิไม่ควรที่จะต้องมาทุกข์ทรมานอยู่กับพี่ปล่อยให้เขามาอยู่กับน้องเล็กอยู่กับเมียกับลูกในท้องนี่
กูไม่ให้ มึงเป็นแค่เมียเก็บเป็นที่ระบายอารมณ์ของเขาฉันเป็นเมียแต่งเมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ก็แค่แต่งเป็นพิธีเท่านั้นแหละ พี่ภูมิไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับพี่ รู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่าเขาจดทะเบียนสมรสกับน้องเล็กแล้วไง
ว่าไงนะ ทะเบียนสมรสอะไร อีตอแหลคุณภูมิเขาไม่มีทางเอาคนอย่างแกแน่แกมาตอแหลอีตอแหล
ไม่เชื่อเหรอไม่เชื่อใช่ปะ นี่ไง นี่ ดูให้เต็มตาแหกตาดู เห็นหรือยังอะวันที่จดทะเบียนสมรสอะ พี่ภูมิจดทะเบียนกับน้องเล็กก่อนที่จะไปแต่งงานกับพี่แปลว่าน้องเล็กเป็นเมียตัวจริงไม่ใช่พี่ พี่มันก็แค่เมียแต่ง เมียน้อย
ละครวิมานสีทองดูทีวีช่องวัน31ดูออนไลน์แอป oneD.